ครับพบกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็คือ แต่งแขวปู่นาคเนาะครับเนาะ แต่งแขวปู่นาคก็ เสร็จสิ้นลงไปแล้วเนาะครับเนาะเหลือแต่ทาสีเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะ เหลือแต่ทาสี ครับ เหลือแต่ทาสีแข้วปาก ก็ทาสีแข้วปากแล้วคือแล้วเนาะครับ แต่ก่อนก็แขวบ่งามเนาะครับเนาะ มื้อนี้เลยมาทาเลยมาแต่งแขวให้เพิ่นใหม่ ครับแต่งแขวให้เป็นปลายแหลมๆเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็คือเก็บรายละเอียดของสีจักหน่อย แต่ก่อนคล้ายๆคือแขวคนเนาะครับแขวปู่นาคเนาะ เจ้าภาพเพิ่นก็เลยว่าอยากให้แต่งให้ใหม่ว่าซั่น ปั้นหงแล้วก็พอดีปั้นหงแล้วแอดก็เลยแต่งเนาะ ผมก็แต่งแล้วมื้อนี้แหละครับแต่ก็เก็บรายละเอียดของสีเล็กๆน้อยๆก็ที่แล้วเนาะ เพ้นสีทองจักหน่อยเนาะครับสีทองแกมสีเหลือง ให้มันเป็นมิติจักหน่อยเนาะเป็นสีทองออกมาจักหน่อย ครับด้านที่สองก็แล้วคือกันครับ หัวนี่คือหัวที่แรก ครับส้มหัวที่สองเนาะครับเนาะ ส้มหัวที่สองนำกัน ครับ นี่ก็หัวที่สองเนาะครับเนาะ แต่งทั้งสองหัว แต่งแข้วปู่นาคให้ใหม่เนาะ แต่ก่อนคล้ายๆ คือแข้วคนนี่เนาะ แข้วบ่คมบ่แหลมเนาะครับ แต่ก่อนแข้วบ่คมบ่แหลม แอดก็เลยมาสกัดใหม่เนาะครับ สกัดแข้วออกใหม่หมด เลยมาแต่งให้ใหม่ แต่งให้เป็นแข้วสีขาวเนาะ แต่งให้เป็นน้ำแหลม แต่ก่อนก็เป็นแข้วคล้ายๆ คือแข้วคนเนาะครับ เป็นตู้ๆ แอดก็เลยมาสกัดออกใหม่หมด แต่งให้ใหม่ ครับ ลักษณะทรวดทรงของแอดเฮ็ดเนาะ ก็เหลือแต่เก็บสีขาวตามแข้วนิดๆ หน่อยๆ ก็คงสิแล้ว ครับ นี่ก็คือผลงานเนาะครับเนาะ ครับ ปั้นหงส์แล้วเนาะครับ ปั้นหงส์แล้วทั้งสองตัวก็เลยมาเฮ็ดแข้วพญานาคเนาะ ครับ หงส์ตัวที่สองของก็แล้วเมื่อวานเนาะครับเนาะ หงส์ตัวที่สองของก็แล้วเมื่อวานนี้ครับ ครับ ถ้าหากถูกใจก็ติดต่อได้เนาะครับเนาะ เบอร์โทรก็ 06 272 69206 เนาะครับเนาะ เบอร์โทรถ้าหากสนใจเนาะ แม้แต่แต่งแข้วพญานาคให้ใหม่ก็ยังแต่งได้เนาะ แต่ก่อนที่เป็นคล้ายๆ คือแข้วคน ครับ สวัสดีครับ